สวัสดีครับลูกเพจครับตอนนี้อีจันนะครับก็เกาะติดอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับเพื่อที่จะมาติดตามนะครับหลังจากรองผบตรได้เดินทางเข้ามาในวันนี้ครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่ครับ เอายังเอายัง
หนึ่งสองสามจ้า
เอายัง เอายัง ท่านครับตกลงท่านเข้าไป ท่านเข้าไปวันนี้เป็นยังไงบ้างครับขอโทษครับ
ครับก็วันนี้สืบเนื่องจาก แอมเนี่ยนะฮะเขา เขายื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์นะฮะว่าจะขอ ว่าจะขอพบผมนะเพื่อจะรับสารภาพนะครับนะก็ผมก็ลองมาฟังดูนะฮะว่าคือวันนี้เนี่ยเรามาสอบปากคำเขาอยู่แล้วนะครับนะในช่วงช่วงบ่ายวันนี้นะครับแต่ว่าเจ้าที่ราชทัณฑ์บอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะเขายื่นเอกสารผ่านราชทัณฑ์ว่าจะขอพบผมนะแล้วก็จะขอรับสารภาพกับผมนะฮะ ก็ วันนี้เนี่ยเดิมเราขณะนี้ก็สอบปากคำอยู่นะฮะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากการพูดคุยนะครับนะก็ ก็ต้อง เรียนว่าก็รับเพิ่มเติมในหลายประเด็นนะครับนะแต่ว่าประเด็นเรื่องการฆ่าทั้งสิบสามศพเนี่ยยังไม่ได้รับนะทั้งทั้งสิบสี่ศพเนี่ยยังไม่ได้รับนะแต่ว่าที่ให้การเพิ่มเติมมากกว่าเดิมก็คือ การเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยนะอะไรต่างๆนะครับนะการเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยอันนี้รับนะครับนะจากเดิมนั้นไม่รับอะไรเลยนะครับนะวันนี้ก็ให้การรับสารภาพ มากขึ้นนะแต่ว่าในส่วนศพที่เหลือเนี่ยนะผมก็บอกไปว่าเดี๋ยวมะรืนนะเดี๋ยวให้ไปตั้งสติให้ดีนะครับเดี๋ยวมะรืนเดี๋ยวจะเข้ามาคุยอีกทีนึงไปเรียบเรียงก่อนนะครับ นะวันนี้ก็ในส่วนประเด็นของก้อยเนี่ยรับนะว่าเป็นคนเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับนะว่าเป็นคนให้กินให้ดื่มหรืออะไรต่างๆนะครับนะก็ยังไม่ทั้งหมดนะครับนะก็ยัง ยังมีการรับบางส่วนนะอ่าก็รับในข้อเท็จจริงบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว แต่ส่วนนี้ผมก็ต้องเรียนตรงว่า เราไม่จะรอการรับสารภาพนะครับในเมื่ออยากพบก็ให้พบนะครับวันนี้เขาก็บอกผมว่าทนายเขาเนี่ยทิ้งเขาไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรทนายจะทิ้งไม่ทิ้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ พนักงานสอบสวนนะครับเรามีที่สอบนะส่วนเขามีที่ให้การนะแต่ในเรื่องของการรวบรวมพยานฐานข้อเท็จจริงต่างๆนะครับนะในเรื่องของที่มาของไซยาไนด์นะครับก็เดี๋ยวเขาให้การเป็นประโยชน์หลายส่วนนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูว่าที่เรา สืบสวนสอบสวนเนี่ยเมื่อผลการสืบสวนออกมามันตรงหรือเปล่า นะครับนะเท่านั้นเองนะครับครับผม
แล้วไซยาไนด์เนี่ยตกลงว่าเขาเอาให้คุณก้อยเนี่ย เมื่อไหร่ วันนั้นเลยหรือไม่หรือยังไงครับท่านพอเปิดเผยได้ไหม
อ่า อ่าได้ครับคือก็บอกว่าเขาให้มาก่อนหน้านั้นนะครับเขาให้มาก่อนหน้านั้นนะครับนะเอ่อเขาเขาให้ก้อยเนี่ยมาก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเหล่านี้นะฮะเรามี พยานอยู่แล้วนะครับเรามีความเชื่อมโยงอยู่แล้วเรามีพยานอีกหลายส่วนเรามีรายละเอียดการใช้โทรศัพท์นะเรามี คลิปต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาไล่ดูว่าตรงหรือเปล่านะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้คำรับสารภาพเขานะวันนี้เขารับเฉพาะในส่วนของคดีก้อยอย่างเดียวนะครับว่าเขาเป็นคนเอาไซยาไนด์ให้นะแต่เขาไม่ได้เอาไปใส่น้ำใส่ขวดหรืออะไรพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาให้กินนะแต่เขาให้เขาให้ไปลอง นะเข้าใจไหมครับเขาบอกเขาให้ไปลองนะนะแต่ว่าคดีอื่นอีกสิบสี่อีกสิบสามศพนะเขายังไม่ได้พูดอะไรก็ผมบอกให้เขาไปคิดนะครับนะแล้วก็มาลืนนะเดี๋ยวมาคุยกัน
ให้ลองเนี่ยลองในฐานะสมุนไพรเพื่อแก้อะไรฮะ
ไม่ไม่ตัวเขาก็รู้ว่ากินแล้วมันตาย
หมายถึงก้อยก็รู้ใช่ไหม
นะ เอ่อก้อยก็รู้คืออย่างนี้ก้อยก็บอกว่าเอ่อถ้าถ้าถ้าให้ถ้ากินในปริมาณที่มันไม่มากเนี่ยนะครับนะมันจะมีการแบบเหมือนคนใช้ยาติดอ่ะ นะครับนะใช้ร่วมกับยาติดว่างั้นเถอะคือเขาบอกว่าไซยาไนด์เขารู้นะว่า ว่าแด้เนี่ยนะเป็นเอ่อเป็นกลุ่มยาเสพติด นะแล้วแด้ใช้ไซยาไนด์ร่วมกับยาเสพติดนะเพื่อให้มีการสูบแต่ต้องสูบในปริมาณที่ไม่มากอันนี้คำคำพูดของเขานะ เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ก้อยลองใช้ด้วยนะว่า ใช้แล้วมันมีอาการยังไงมันรู้สึกมันรู้สึกฟินหรือเปล่านะแต่อันนี้ก็เป็นคำก็ประเด็นหลักคือเขารับแล้วนะครับว่าเขาเอาไซยาไนด์ให้แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาให้ดื่มให้กินก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาว่าในพยานฐานซึ่งซึ่งต้องเรียนตรงว่า วันนี้เนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ขอพบ ผมก็ไม่ต้องมานะครับก็ให้พนักงานสอบสวนมาสอบเฉยๆแต่ในเมื่อเขายื่นเอกสารต่อราชทัณฑ์นะครับเราเนี่ยน่าเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับสืบสวนก็ยินดีที่จะให้พบนะครับเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็พูดมานะผมรับฟังได้หมดส่วนจะจริงไม่จริงเราเชื่อตามพยานฐานนะครับนะก็ก็มีเท่านี้ครับ
แต่คำพูดที่เขาพูดในลักษณะเหมือนเขาแถออกหรือเหมือนกับถูกเสี้ยมให้มาพูดแบบเนี้ย
อ่าก็ไม่เป็นไรครับนะคือคือสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันมันต้องแพ้ด้วยพยานฐานนะครับนะผมผมเมื่อกี้ก็บอกแล้วบอกไม่เป็นไรคือจะรับยังไงรับมาเลยนะครับนะเมื่อกี้เขาบอกผมว่าเขาไปนั่งคิด หลายวันเขาไปนั่งคิดเมื่อคืนแล้วนะเขาก็อยากจะรับสารภาพแต่ผมอ่ารับก็รับมาไม่เป็นไรนะแต่ว่าการรับของเขาเนี่ยนะ มันไม่มีการรับสารภาพบอกว่าฆ่าใครเข้าใจไหมครับอ่าบอกว่าเพียงแต่เอา เอาไซยาไนด์ให้นะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้นะก็ไม่ใช่การรับสารภาพนะเหมือนที่เขายื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับนะเพราะฉะนั้นเขายื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์บอกรับสารภาพกับผมนะครับนะแล้วติดต่อกับพนักงานสอบสวนผมวันนี้เราก็มานะครับเพราะฉะนั้นเราเป็น ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับนะเมื่อผู้ต้องหาอยากพบเราให้พบนะครับนะแต่ส่วนจะให้การยังไงเนี่ยนะจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยเราว่าตามพยานหลักฐานนะครับ วันนี้ก็ต้องเรียกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะก็น่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในส่วนของผู้ใกล้ชิดนะเดี๋ยวใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบนะครับนะครับผม
คำพูดของเขานี่ลักษณะเหมือนคำพูดที่คนใกล้ชิดเขาเคยพูดเลยครับว่า เอ่อคนที่พูดเลื่อนๆลอยๆเนี่ย ศาลไม่รับฟัง
อ่าครับครับ
มันมันเหมือนที่ท่านพูดกับการที่เขาบอกมากับท่านเนี่ยมันเหมือนกับ ถูกเสี่ยมถูกสอน
อ่าก็
ถูกอะไรมาหมดแล้วแล้วเขาจะบอกได้ไงว่าทนายทิ้งเขาไปแล้วแล้วเขารู้ได้ไง
ก็ก็แน่นอนเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าวันนี้เขาจะพูดอะไรเขาพูดได้หมดนะครับนะเขาเอ่อคือคือเมื่อกี้ก็ต้องเรียนตรงว่าในส่วนพนักงานสอบสวนสืบสวนแต่ละคนเนี่ยทำคดีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้อุบายต่างๆเนี่ยก็ต้องฝากเอ่อเรียนไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับว่าไม่มีประโยชน์นะครับนะยิ่งทำอย่างนี้เนี่ยนะเอ่อมันจะยิ่งติดนานหรือเปล่านะครับนะเออนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าเราทำงานด้วยพยานฐานเราทำงานด้วยการสืบสวนสอบสวนนะครับนะถ้าไหนถึงเราดำเนินคดีถ้าไหนไม่ถึงเราไม่ดำเนินคดีนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะกลับเรียนสื่อมวลชนว่า
ทนายมา
พยานฐานถึงใครและจะแจ้งข้อกล่าวหาใครนะครับนะ
คนคนที่ติดนานนี่หมายถึงคนอื่นนอกจากก้อยด้วยใช่เอ้ยขอโทษนะนอกจากแอมด้วยใช่ไหมหรือคนอื่นที่เป็นคนใกล้ชิด
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะติดนานไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องดูต่อนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทยอยนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนไปที่ก้อยนิดนึงครับที่ว่าให้ยาไซยาไนด์นี่คือให้ไปในรูปของแคปซูลใช่ไหมครับ
อ่าเขาให้ในรูปของซองซอง
ต่อ
ซองซองใส่ไอ้ซองซองพลาสติกอ่ะ ซองซองซิปอ่ะ
อ๋อ
นะครับนะซองซิป
ก็บรรจุอะไรฮะข้างในเป็นบรรจุแคปซูลหรือบรรจุอะไรฮะ
เออเออเขาคือก็บอกว่าเป็นผงผง
แล้วก็บอกไว้ก้อยเอาไปผสมกับอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเขาบอกเขาไม่รู้
อ๋อแต่ให้ไปเป็นซอง
อ่าเขาให้เป็นซอง
อาจจะจีหนึ่งกำหนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อ่าอ่าเขาเขาบอกก็ค่อยค่อยค่อยเป็นซองนะแต่แต่ไซยาไนด์เนี่ยเออคืออย่างว่าแต่กินแค่ดมก็
มันเป็นเป็นน้ำ เหม็นแล้ว
ก็ไปแล้วนะ
ท่านครับการสืบสวนสอบสวนของท่านเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยคดียาเสพติดเนี่ยมีส่วนผสมของไซยาไนด์ด้วยนะฮะขอโทษครับ
คือยาเสพติดผมก็ไม่ทราบเอ่อเท่าที่ผมรู้กันยังไงมันมันก็มันก็มีไซยาไนด์นะเออนะแต่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นที่เราต้องคืออย่างนี้วันนี้จากคำให้การของเขาอันไหนเป็นประโยชน์เราไปทำอันไหนไม่เป็นประโยชน์เราตัดออกนะเพราะว่าเรามีพยานฐานพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับนะอันไหนไม่จริงก็คือไม่จริงนะครับนะบางอย่างที่เขาให้การมาก็ไม่ได้เป็นความจริงนะเราทราบอยู่แล้วเพราะเรามีข้อมูลคือ วันนี้พยานบุคคลเราสอบไว้หมดแล้วแต่เข้าใจไหมครับ ไม่มีใครรู้ในนี้สำนวนนะเท่ากับ ผมเท่ากับคณะพนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอะไรเนี่ยบางอย่างก็ขัดแย้งบางอย่างก็ไม่ขัดแย้งเราต้องเอ่อเราต้องเอาความจริงมาตั้งและไล่เข้าไปนะครับ
ได้ถามเขาไหมว่าแล้วเธอมีไซยาไนด์เพื่อจะอ้างว่าเอาไปเกี่ยวเรื่องยาเสพติดของของของคุณก้อยเนี่ยแล้วสารต้านพิษไทโอซัลเฟตมีไว้ทำไม
อ่าเมื่อกี้ก็ถามเขาตอบไม่ได้นะอ่านะว่าเลยบอกให้เขาไปไปคิดให้ดีนะครับนะก็เดี๋ยวมาเรียนจะมาถามอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วเขาบอกไหมเขาเอาไซยาไนด์มาจากไหนครับ
อ่าเขาก็บอกว่าเขามาจากแด้นะครับ
อ๋อจาก
นะแด้แต่ว่าเราฟังได้ไงนะครับเราเราก็ฟังข้อมูลได้วันนี้อยากเจอก็ให้เจอไม่มีปัญหานะเราเราให้เราเราให้เขาพูดให้หมดนะครับยิ่งพูดหมดยิ่งเป็นประโยชน์เอางี้แล้วกัน
คือสรุปแล้วเขาเห็นแด้เอาไซยาไนด์มามาส่งให้กับยาเสพติดเลยเอาตรงนี้มาบอกกับก้อยว่าเฮ้ยก้อยแสดงว่าก้อยเขาก็ติดยาด้วยประวัติ
อ่า ครับครับ อ่า ก็เขาไม่ได้ติดยาแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะลองนะฮะ
อืม
แนะนำอะไรเงี้ย
ทีนี้มันต้องดูอีกทีว่าไอ้สิ่งที่เขาให้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะเขาอาจเป็นคน
ครับครับ กล่าวอ้าง
อ่านะครับเราเราเราไอ้พวกนี้เราไล่ได้หมดอยู่แล้วนะครับนะไอ้ไอ้สิ่งทั้งหมดเนี่ยเขายังตอบไม่ได้หรอกนะ นะเช่นเช่นเราผ่าทุกคนมีไซยาไนด์ที่ผ่าตัดแต่โทษที่ผ่าศพนะแล้วมันมาจากไหนนะอันนี้เขายังตอบไม่ได้
ดูดูดูเหมือนการให้การของเขานี่เหมือนเขาจะไปสู้ในชั้นศาลแล้วเหมือนกับว่าแด้เนี่ยเสียชีวิตเพราะแด้เสพไซยาไนด์
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเราก็ฟังเขาไว้นะยิ่งอย่างนี้นะครับยิ่งฟังมากยิ่งได้ประโยชน์นะครับนะเพราะเพราะในเนื้อสำนวนเราเขาไม่รู้นี่นะครับคือไม่มีใครรู้เอกสารสำนวนนะเท่ากับผมนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเขาพูดมากยิ่งฟังมากเราได้ประโยชน์นะครับ
เมื่อกี้เข้าสอบปากคำมีรองออฟเข้าด้วยไหมครับท่าน
อ่านั่งด้วยนั่งด้วยนะนั่งด้วย
รองออฟได้มีการพูดอะไรไหมฮะ
ไม่มีไม่มีรองออฟไม่มีอะไร
มีการพูดกับแอมกับรองออฟมีการพูดจากันไหมครับ
เรื่องอื่นๆนะครับ
รองออฟเขาก็เขาไม่พูดอะไรนะฮะรองออฟเขาไม่ได้พูดอะไรเขานิ่งนั่งนิ่งอย่างเดียวนะ
แล้วเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรได้พูดกับแอมบ้างไหมครับ
เอ่อเมื่อกี้เขาให้นั่งคุยกันสองคนนะ นะเออ
ท่านว่าเขาคิดเองได้กรณีที่เขาบอกท่านเขาคิดเองได้หรือว่าเขาถูกคุณเสี่ยมทั้งหลายสอนนะ
ก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีใครแนะนำหรือเปล่านะครับนะแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับนะเราก็ต้องมาดูในพยานฐานทั้งหมดที่เรามีอยู่แต่ว่าเรายิ่งฟังเราก็ได้ข้อมูลเยอะนะครับวันนี้เราต้องเก็บข้อมูลทุกส่วนให้มากนะครับเพื่อใช้ในการสั่งคดีนะครับนะเพราะได้วันนี้เหมือนที่ผมเรียนว่าคดีแอมเนี่ยเราไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับนะเพราะวันนี้พยานฐานมันเชื่อมโยงไปหมดแล้วสิ่งสำคัญคือกำลังไล่อยู่ว่าว่าหนึ่งไซยาไนด์นั้นมาจากไหนนะแล้วใครเอามานะครับสองผู้เกี่ยวข้องมีใครอีกไหมนะครับ
จริงเขายังยอมรับเหมือนเดิมใช่ไหมว่าใครที่ช่วยในเรื่องของการบอกโน่นบอกนี่เพื่อทำลายโน่นทำลายนี่เขายังยืนยันเหมือนเดิมไหม
ยืนยัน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 
ยืนยันเยอะไหมครับท่าน
ยืนยัน ยืนยันก็ก็มีเพิ่มขึ้นนะก็มีเพิ่มขึ้นก็ชัดเจนขึ้น นะครับนะก็ก็ชัดเจนขึ้นนะครับ
ย้อนไปในสำนวนของผู้ที่รอดชีวิตนะครับเขาให้การไหมครับว่าเขาได้รับไซยาไนด์เป็นแบบไหนเมื่อคุณแอมพูดแบบนี้มันสอดคล้องกันไหมฮะ กับในสำนวนคดีครับ มันจะมีหนึ่งคนที่รอดชีวิตที่นะครับผม
อ่าใช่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 นะเออ
ครับก็หนึ่งคนที่รอดชีวิตนั้นจากจากการสอบปากคำเนี่ย
ก็ไม่ก็ก็อย่างนี้เออก็ก็ไม่สอดคล้องกันแล้วกันนะ
ไม่สอดคล้องกัน
อ่าก็ไม่สอดคล้องกันนะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับนะครับนะโอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจ้งข้อหาใครผมจะจะเรียนให้เพิ่มเติมนะครับนะ โอเคนะครับครับครับขอบคุณมากน้องครับมาครับครับครับน้อง
เจ้าพรุ่งนี้สิบโมงที่ที่
พี่โจ๊กครับอย่างนี้แอมเขาไม่ได้เปิดเผยรายชื่อคนอื่นใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ต้อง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 เย็นเพราะสิบโมงพี่จะไปนครปฐม
เอ๊ะถ้าท่านที่อยู่ในซองนั้นเป็นเป็นผงหรือเป็นน้ำเป็นอะไรเป็นผงนะเป็นผงนะแต่จะได้เป็น
เป็นผงเป็นผง ซองซิปล็อกเป็นผงระวังระวัง
แล้วคอมผสมมีไปทำไมครับพรุ่งนี้
พี่พี่ไปเล่นคดีไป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 ประชุมเออเอาต้องเอาข้อมูลนี้ไปไปรัน
อ๋อไปไปประชุมสิบโมง
เออใช่ไหมพูดไปเรื่อยไม่อะไร ฟังก็ได้ไม่อะไร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ไปไหนวะ
ไปเลยใครอ่ะ
อะไรแต่เป็นผง
บอกแล้วบอกพ่อ
ก็เป็นซองนะ
ซองซองเล็กซองซองยา
ซอง ซองซิป ซองซิปเล็กๆนะ
ใครอ่ะ ที่บอกกันใส่เขา
ครับสวัสดีครับลูกเพจอีจันทุกคนครับตอนนี้นะครับอีจันเกาะอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับซึ่งตอนนี้แม้จะดึกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารองผบตรนะครับ ครับ
เขามารับนะ
ท่าน ท่านรองผบตรนะครับก็ได้เดินทางเข้ามาที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับรองผบตรก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าที่มาในวันนี้นะครับเพราะว่าแอมได้เชิญเอ่อได้เขียนจดหมายนะครับ อขอพบกับ ท่านรองผบตรนะครับ แล้วก็บอกว่าจะสารภาพ ในคดีของก้อยนะครับซึ่งเป็นเหยื่อรายสุดท้ายที่แอมสังหารใน การใช้ไซยาไนด์นะครับซึ่งแอมนะครับก็บอกกับทางรองผบตรว่าซึ่งเธอนะก็อ้างนะครับว่าเธอให้สารไซยาไนด์กับ ก้อยจริงนะครับลูกเพจแต่ว่าให้แบบเป็นซองแล้วก็ก้อยก็รู้นะครับว่านั่นคือสารไซยาไนด์ซึ่งนี่เป็นเพียงข้อกล่าวอ้างของเธอนะครับทางรองผบตรบอกว่าก็ยังเชื่อถือไม่ได้ก็อิงตามหลักฐานที่มีนะครับลูกเพจ ในส่วน สารไซยาไนด์เนี่ยมาจากที่ไหนท่านรองผบตรบอกว่า แอมนะครับอ้างว่าได้มาจากนายแด้นะครับซึ่งเป็นอดีตสาเป็นสามีนะครับที่เสียชีวิตซึ่งเป็นหนึ่งเคสนะครับอยู่ที่อุดรธานีสำหรับไซยาไนด์ที่แอมอ้างถึงเนี่ยนะครับก็บอกว่า มันไม่ตรงกันนะครับกับที่ คนรอดชีวิตซึ่งมีหนึ่งคนที่รอดชีวิตลูกเพจน่าจะจำได้นะครับคนนั้นก็ให้ข้อมูลมาซึ่งรองผบตรบอกว่า เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับสำหรับสิ่งที่แอมบอกกับรองผบตรวันนี้นะครับก็ต้องดูต่อไปนะครับลูกเพจว่าคดีนี้จะไปยังไงต่อนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ทางตำรวจนะครับแล้วก็รองผบตรจะออกมาแถลงอีกรอบหนึ่งในเรื่องการออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับ คนที่อยู่ใกล้ชิดแอมผู้ใกล้ชิดแอมนะครับซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปว่าคนนั้นคือใครนะครับแล้วก็จะโดนคดีอะไรบ้างนะครับให้การช่วยเหลือแอมหรือเปล่าต้องติดตามครับลูกเพจซึ่งตอนนี้นะครับก็ที่หน้าทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยครับต้องดูบรรยากาศนะครับตรงนี้มืดมากนะครับลูกเพจก็มีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหลายสำนักนะครับมาเกาะติดข่าวนี้อยู่รวมถึงอีจันเองนะครับลูกเพจก็มาเกาะติดคดีนี้เพราะว่าเป็นคดีที่ได้รับความสนใจมาตลอดช่วงเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าผ่านมาแล้วกว่าสามสัปดาห์จะเข้าสี่สัปดาห์แล้วแต่ว่าคดีนี้นะครับยังเป็นที่ได้รับความสนใจจากคนในประเทศอยู่รวมถึงต่างประเทศเองก็ยังมาทำข่าวเรื่องนี้อยู่นะครับต้องดูว่า ข้างในนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ที่แอมถูกคุมขังอยู่นะครับซึ่งเป็นทัณฑสถานหญิงกลาง ต้องรอดูนะครับว่าคำสารภาพของเธอที่อ้างกับทางรองผบตรวันนี้จะมีผลหรือไม่นะครับเพราะว่ารองผบตรบอกว่ารับฟังแต่ก็ต้องอิงตามหลักฐานที่มีอยู่นะครับ ตอนนี้อีจันเองก็รู้สึกว่า คดีนี้นะครับตำรวจเองก็พยายามนะครับที่จะปิดให้ไวที่สุดแต่ว่ายิ่งปิดก็ยิ่งพบหลักฐานพบความเชื่อมโยงระหว่างแอมกับเหยื่อรายอื่นๆเพิ่มมากขึ้นแต่ในวันนี้เธอก็อ้างเฉพาะ เคสของคุณก้อยนะครับ ที่เสียชีวิตอยู่ที่ราชบุรีนะครับลูกเพจ ซึ่งเหยื่อรายเนี้ยก็ เธอ เธอเหมือนจะรู้ว่า ไซยาไนด์นั้นเป็นไซยาไนด์นะครับเพราะว่า อย่างรองผบตรบอกเนี่ยเพราะว่าแอมเนี่ยบอกเธอว่านี่คือไซยาไนด์นะ ให้ไปโดยที่ใส่ซองเป็นซองซิปล็อกเล็กๆนะครับ ถ้าลูกเพจนึกไม่ออกเป็นซองยาครับลูกเพจนั่นแหละก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันจริงหรือเปล่าในเรื่องนี้ตำรวจก็จะสืบต่อนะครับเพราะว่ายิ่งตอนนี้ยิ่งผ่านเวลาเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับลูกเพจ ยิ่งมีข้อมูลและก็ความเชื่อมโยงในคดีนี้เพิ่มมากขึ้นเราต้องติดตามกันต่อครับอีจันก็จะเกาะติดคดีนี้ต่อแม้การเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับจะผ่านไปแล้วแต่คดีนี้ก็ยัง ต้องได้รับความสนใจจากสื่อนะครับเพราะว่าทุกคนประชาชนคนไทยนะครับยังอยากรู้ว่าคดีนี้จะไปจบที่ตรงไหนเพราะว่ามีเหยื่อหลายรายซะเหลือเกินนะครับต้องรอดูครับลูกเพจครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอีจันจะรีบขึ้นอัปเดตให้ทุกคนทราบนะครับเดี๋ยววันนี้อีจันขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักก็เตรียมตัวที่จะกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้ที่ตรงนี้มืดมากนะครับแล้วก็ อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับลูกเพจ แล้วก็เราขอ ลงไลฟ์ไปด้วยที่หน้าทัณฑสถานหญิงกลางนะครับถ้ามีข้อมูลในวันพรุ่งนี้ติดตามคดีนี้ต่อนะครับลูกเพจเพราะว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งข้อหานะครับกับคนใกล้ชิดแอมนะครับซึ่งทางรองผบตรท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้จะแจ้งแน่นอนแล้วก็รอฟังจากคำแถลงนะครับอีจันก็จะเกาะติดนะครับในวันพรุ่งนี้ลูกเพจสามารถติดตามได้ทางเพจอีจันนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับสวัสดีครับ